สอบถามในส่วนของข้อเท็จจริงสักครู่หนึ่ง อันนี้ไม่ทราบว่าตัวคุณเบญจมุตเนี่ยพอที่จะรู้จักกับบุคคลที่ชื่อว่านายชานรงค์เป้าสุขบ้างไหมคะ
ฮะ คือใครนะครับ
นายชานรงค์เบ้าสุขอะค่ะอายุเนี่ยประมาณ35 ปีพอที่จะรู้จักหรือว่าคุ้นชื่อเขาบ้างไหม
อ๋อนายชัยนรงค์เบ้าสุขเหรอ พี่โทรมาจากไหนครับเนี่ย อ้าวไอสัตว์ คุยไอ้เหี้ยวางสายไปแล้วกำลังจะหาเลยเนี่ย
วีวายใช่
นะครับ
ใช่แน่
เมื่อกี้ ดาบตำรวจ เอกหญิงอะไรก็ไม่รู้โทรมาหาผมเมื่อกี้อัดคลิปไปทันน้องอัดคลิปไป บอกว่ารู้จักชานรงค์เบ้าสุขไหมนี่ เรามาหาข้อมูลเขาก่อน ไอ้ ชิปปอต ไม่เห็นมีใครเลย ไหนอะนี่เหรอคนนี้เหรอ ขออนุญาตเจ้าของภาพด้วยนะครับพอดีเขาอ้างชื่อคุณมา มันน่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับผมถามว่าโทรมาจากไหนแม่งวางสายไปเลย โอเคตามนั้นแหละ